สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชม ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda รุ่น Scoopy i ไฟเลี้ยวในบังลม ปัญหาของรถคันนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเมื่อวานวันอังคารตอนช่วงบ่ายๆ ท่านเจ้าของรถคันนี้ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานนะครับซึ่งท่านเจ้าของเนี่ยท่านเป็นสุภาพสตรีนะครับอ่าตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็โดยปกติเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า พวกรถออโต้หรือรถสายพานเนี่ย เขาก็จะต้องมีสตาร์ทมือนะครับหรือสตาร์ทไฟฟ้า ทีนี้โดยส่วนใหญ่คือครูก็บอกเลยว่าน่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราจะสตาร์ทรถเนี่ยเราก็จะใช้แต่สตาร์ทมือหรือสตาร์ทไฟฟ้า ทีนี้เมื่อวานเนี่ยพอเขาจะเอารถคันนี้ไปใช้ทำธุระเนี่ยมันสตาร์ทมือไม่ได้ นะครับ พอมันสตาร์ทมือไม่ได้ก็อย่างที่เราทราบอย่างที่ครูอธิบายว่ามันก็จะต้องไปใช้เป็น สตาร์ทเท้า ทีนี้พอเวลาไปใช้เป็นสตาร์ทเท้าเนี่ย มันก็ต้องมีข้อแม้คืออะไรครับต้องตั้งขาตั้งคู่ ใช่ไหมครับเวลาจะตั้งขาตั้งคู่เนี่ยพื้นบริเวณนั้นเนี่ยก็จะต้องแข็งต้องเรียบ สุภาพสตรีตัวไม่ใหญ่นะครับก็ยกรถไม่ไหว แต่ต้องใช้รถก็เลยมาเรียกลูกศิษย์ครูเนี่ย ให้ไปช่วยสตาร์ทให้หน่อยอ่ะลูกศิษย์ครูก็ตั้งรถขาตั้งคู่ลักษณะอย่างนี้ให้ หลังจากนั้นก็ เอาขาสตาร์ทออกมา อ่านะครับพอขาสตาร์ทออกมาก็ทำการสตาร์ท เนี่ย พวกรถออโต้ที่มีสตาร์ทเท้าเนี่ย จะเจอปัญหาอย่างเงี้ยคือครูว่านะครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะโดยส่วนใหญ่คือเราเน้นเรื่องความสะดวกสบายก็คือใช้แต่อะไรครับ สตาร์ทมือหรือสตาร์ทไฟฟ้า แต่ความพร้อมตรงนี้คือไม่มีเราไม่ได้เคยเช็คไม่ได้เคยใช้มัน พอวันหนึ่งจะใช้มันขึ้นมาก็จะเจอปัญหาลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็สรุปเมื่อวานเนี่ย ก็ลูกศิษย์ก็ช่วยสตาร์ทให้ได้ติดเอารถไปวิ่ง นะครับ นะพอไปวิ่งใช้งานเสร็จก็ไม่สบายใจก็ เลยวานให้ครูเนี่ยช่วยแก้ไขให้หน่อย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า อีกประเด็นหนึ่งก็คือพอเวลารถมันสตาร์ทมือไม่ได้ แล้วถามว่ารถผมเป็นอะไร ถ้ารถสตาร์ทมือไม่ได้ก็ต้องเริ่มก่อนว่ารถคันนี้เวลาสตาร์ทมือมันจะทำงานเนี่ย มันเอาไฟมาจากไหน จากแบตเตอรี่ เสร็จแล้วเนี่ยไอตัวต่อวงจรคืออะไรก็คือตัว รีเลย์สตาร์ท เรียกให้ถูกต้องนะรีเลย์นะครับรอเรือนะครับรีเลย์ไม่ใช่ดีเลย์นะครับนะเพราะนั้นถ้าเกิดคนที่เขาไม่ใช่ช่างเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกดีเลย์ก็ไม่แปลกเขาไม่ได้มีความรู้จริงเขาไม่ใช่ช่าง แต่ถ้าเราบอกว่าเราเป็นช่างเราซ่อมรถมาเยอะแยะแล้วแค่อะไหล่ตัวหนึ่งก็เรียกให้ถูกต้องด้วย รีเลย์สตาร์ท นะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรครับมีสายไฟ มีสวิตช์กุญแจ มีสวิตช์กดสตาร์ท บางยี่ห้อบางรุ่นก็จะมีกล่อง ซี ดี ไอ หรือกล่อง อี ซี ยู อี ซี เอ็ม เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสตาร์ทมือหรือสตาร์ทไฟฟ้าด้วย ทีนี้หลักๆเลยนะเหมือนที่ครูสอนนักศึกษาครูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาทำให้ดูเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่แหล่งจ่ายไฟมีอายุการใช้งาน เสื่อมสภาพได้ นะครับเพราะนั้นเวลามาถามครูว่าครูครับรถผมสตาร์ทมือไม่ทำงานเป็นที่อะไร เบื้องต้นก่อนเลยก็คือทำไมครับไปตรวจสอบแบตเตอรี่ แล้วหลายๆคนคือเหมือนมัน memory ข้อมูลมานานว่า แบตเตอรี่สิบสองโวลต์แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ได้ยินมานานมันก็เลยฝังเข้าไปในแกนสมองว่าแบตเตอรี่คือสิบสองโวลต์ ถ้าติดตามชมคลิปครูมาคือครูก็บอกว่า แบตเตอรี่เมื่อยังไม่ได้ใช้งานถ้าวัดแล้วต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ สิบสองจุดสี่ ถ้าต่ำกว่า สิบสองจุดสี่ แสดงว่าสภาพแบตเตอรี่เนี่ยไม่ดีแล้ว แต่ครูไม่ได้บอกว่าให้ไปซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยน ถ้าคุณยังไม่อยากเสียตังค์ให้ถอดแบตเตอรี่มาทำความสะอาดมาตรวจสภาพ แล้วก็ลองเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปชาร์จ พอแบตเตอรี่ไปชาร์จเสร็จครูก็ไม่เคยบอกว่าแบตเตอรี่ที่เอาไปชาร์จเนี่ยมันจะต้องกลับมาใช้ได้ เพราะเมื่อเอาไปชาร์จคือคุณต้องตรวจสอบอะไรหนึ่งไฟมันสามารถชาร์จเข้าแบตได้ไหม ถ้ามันชาร์จเข้าแบตไม่ได้เครื่องชาร์จคุณไม่ได้เสียนะ แต่ไฟมันชาร์จเข้าแบตไม่ได้แสดงว่าแบตมันเสียแบตมันเสื่อมมันไม่ยอมรับไฟ แต่ถ้ามันชาร์จเข้าไปในแบตได้ก็ต้องทดสอบหรือตรวจสอบต่อว่าไฟที่ชาร์จเข้าไปเนี่ย มันเก็บประจุไฟอยู่ไหม นั้นถ้ามาเรียนกับครูเนี่ยเหมือนที่ครูสอนนักศึกษาคือคุณต้องเข้าใจให้ถูกต้องอย่างนี้ แต่อันนี้เราไม่ได้ว่าเขาเพราะเขาไม่ใช่ช่างหลายๆคนจะบอกว่ามันมีไฟมันมีไฟ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะครับนะนี่แบตเตอรี่เดิมๆเขาอยู่ในรถ แล้วเวลาทำคลิป ครู ไม่ได้มีปัญหากับแบตเตอรี่ยี่ห้อนั้นนะครับคือเขาใส่มายี่ห้อไหนเปิดมาเราก็ดูไปตามนั้นคือครูอธิบายเดี๋ยวหลายๆคนจะมาบอกว่าครูมีอคติกับแบตหรือเปล่าไม่มีนะครับ โอเคนะอ่าเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เปิดสวิตช์ อ่าไปดูพร้อมกันครับ อ่าเดี๋ยวมันจะมีแสงสะท้อนนะครูบังนะครับอ่าเปิดสวิตช์แจ ท่านก็จะเห็นว่าหลอด เอฟ ไอ ติด นะครับอ่าครูลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะ เนี่ยไฟเลี้ยวก็ติดเห็นไหมครับ ครูลองกดแต่นะ อ่ะแต่ก็ดังเพราะนั้นพอครูบอกว่า สงสัยอาจจะเป็นที่แบตเตอรี่ บางคนตวาดสวนครูขึ้นมาเลยนะครับแบตมีไฟแบตมีไฟ ใช่ครับแบตมีไฟแต่คำถามคือแอม ได้ตามมาตรฐานไหม ค่า ซี ซี เอ อยู่ตามค่ามาตรฐานไหม เพราะนั้นถ้าเราไม่พิสูจน์ให้เขาเห็นเนี่ยคือเขาว่าจะไม่เชื่อเราเขาจะยืนยันเขาจะเถียงคอเป็นเอ็นว่ารถเขาแบตเขาดีอยู่ อ่ะเดี๋ยวครูปิดกุญแจใหม่ครับ อ่ะโจปิดแล้วนะเอาโจเปิดใหม่ดูหลอด เอฟ ไอ ติดนะแล้วเมื่อกี้ไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรกทำงานอ่ะเดี๋ยวครูให้ลูกศิษย์บีบเบรกแล้วสตาร์ทครับ อ่ะสตาร์ทหลายๆทีครับเห็นไหมฮะ อ่ะ มาดูต่อ น่ะดูนะสตาร์ท เนี่ยพอกดสตาร์ทมีแต่เสียงกุกกุกกุกเห็นไหมครับ โอเค ชัดเจนนะปิดสวิตช์กุญแจ ของสกูปี้ไอไฟเลี้ยวบังลมนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ตรงพื้นวางเท้าด้านขวาอ่ะเดี๋ยวครูจะให้นักศึกษานะครับโจนะครับ ถอดมาดูกัน นะฮะเมื่อวานนะครับครูบอกก่อนนะครับปัญหานี้มันเกิดนี่นี่ตัวนี้ตัวเดียวครับ ปัญหานี้มันเกิดจากเมื่อวานแล้วนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยคือครูให้พี่ปุ้ยเนี่ยนะครับเขาได้ถอดแบตเตอรี่เนี่ย เอามาชาร์จแล้วนะครับนะเดี๋ยวท่านจะสงสัยว่า ทำไมเปิดมาแบตเตอรี่มันไม่มีขี้ฝุ่นมันใหม่นะครับ เราพิสูจน์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วพอดีเมื่อวานมันเย็นนะครับมันห้าหกโมงเย็นละครูวิ่งออกกำลังกายเสร็จคือครูก็จะกลับบ้าน ก็เลยมาทำเป็นคลิปเช้าวันนี้นะครับ อ่า พอเราเปิดฝาเสร็จปุ๊บมันจะมีตัวฝาครอบแบตเตอรี่อีกชั้นหนึ่ง นะแล้วจะเจอปัญหานะครับเนี่ยมันจะเป็นสนิมนะครับตอนนั้นเกิดมาทำที่โรงเรียนเนี่ยเวลาประกอบกับโรงเรียนก็จะเอาน็อตตัวเนี้ยแต้มจระบีให้นะครับอ่าถอดครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตขยับ โทรศัพท์นิดนึงนะครับเดี๋ยวบางท่านจะบ่นบอกกล้องสั่นอีกนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแบตเตอรี่มาเสร็จปุ๊บครูจะเอามิเตอร์ดิจิตอลนะครับวัด ให้ดูว่า แบตเขามีอยู่กี่โวลต์ จับสองข้างดึงขึ้นตรงๆนะครับ อ่ะ ย้ำนะครูไม่ได้มีปัญหากับแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้อะไรนะครับนะมาทำคลิปเพื่อให้เป็นความรู้เป็นประสบการณ์เฉยๆ อ่ามิเตอร์ดิจิตอล อ่า อ่าเดี๋ยวครูขอมิเตอร์มาทางนี้นะครับตัวนี้นะครับให้เราบิดไปที่โวลต์นะครับ พอโวลต์เสร็จนะครับให้กดที่ range นะครับกดที่ range เนี่ยมันจะได้ทศนิยมสองตำแหน่งอย่างนี้นะครับ อ่าเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ไฟ ดี ซี อ่าให้นักศึกษาวัดครับ ถ้าวัดถูกขั้ว นะจะไม่มีเครื่องหมายติดลบ แตะไปที่ขั้วแบตครับอย่าไปแตะที่ขั้วสายไฟที่เป็นตะกั่วครับ อ่า ได้ สิบสองจุดสี่หนึ่ง โวลต์ ชัดเจนนะอันนี้คือแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถของเขานะครับแล้วครูย้ำนะเมื่อวานเนี่ยครูให้พี่ปุ้ยมาล้างทำความสะอาดไปในระดับหนึ่งแล้วเอาไปชาร์จกระตุ้นมาแล้วนะครับนะก็ยังเป็นสภาพอย่างนี้อยู่ก็คือมันยังสตาร์ทเครื่องยนต์ติดไม่ได้ อ่ะโอเคนะ ดูต่อ ทีนี้เมื่อวานโทษนะครับพอดีเท้าครูไปโดนขา ก็พิสูจน์เพื่อให้เจ้าของรถเนี่ยเขาทราบว่า สาเหตุคือมันเกิดจากแบตเตอรี่จริงๆก็ไปเอาแบตเตอรี่คันเนี้ยซึ่งมันอยู่ในรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครูถอดจากรถเอามาไว้ข้างนอก นะครับแล้วแบตเตอรี่ลูกเนี้ยก็ใช้งานบ้างไม่ใช้งานบ้างเดี๋ยวครูจะให้นักศึกษานะครับเขาวัดดูว่า แบตเตอรี่ลูกเนี้ยมีโวลต์อยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวสักครู่นะให้ครูตั้งกล้องก่อนอ่ะโอเคแล้วเราก็เห็นพร้อมๆกันว่าอันนี้ไม่ได้มาหลอกลวงอะไร อ่ะ สิบสองจุดสี่เก้า เห็นไหมฮะ โวลต์ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถเขาไหมครับ ใกล้เคียงใช่ไหมครับ เข้ามา สิบสองจุดสี่ ส่วนตัวเลขข้างหลังเป็น หนึ่ง สอง สาม ก็ถือว่าอยู่ในเรท สิบสองจุดสี่ โวลต์ใกล้เคียงนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักศึกษาเนี่ย เขาถอดแบตเตอรี่ที่มากับรถออก นะที่มากับรถของเขา แล้วเดี๋ยวใส่เป็นแบตเตอรี่เวฟของโรงเรียน ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนตรงนี้คือครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้นักศึกษาครูนะครับ คุณโจนะครับ ก็ได้เอาแบตเตอรี่ของโรงเรียนนะครับ ที่ครูบอกว่าเอามาจาก Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ แล้วครูเนี่ยนะครับ ก็ได้วัดโวลต์ให้ดูว่า ระหว่างแบตที่มากับรถเขานะครับนะนะฮะที่มันอยู่ในรถเขา ก็คือ สิบสองจุดสี่ กว่ากว่ากับแบตเตอรี่ของรถโรงเรียนเนี่ยก็ สิบสองจุดสี่ กว่ากว่าเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะสตาร์ทมือติดไหม เมื่อกี้เราวัดให้ดูแล้วใช่ไหมครับ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวครูวางมิเตอร์ไว้อย่างนี้ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ อ่า เปิดสวิตช์กุญแจ บีบเบรกสตาร์ทมือ อ่าเนี่ยท่านผู้ชมเห็นชัดเจนไหมครับ ครูไม่ได้มาจัดฉากนะครับ ท่านก็เห็นนะ อันนั้นคือแบต ที่ถอดมาจากรถของเขาที่บางทีเนี่ยนะครับ บางคนเจ้าของรถเนี่ยจะบอกว่า แบตรถฉันมีไฟมาเปลี่ยนทำไมแบตรถฉันดี เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนเลยว่า ถึงแม้ว่าโวลต์เนี่ยมันจะใกล้เคียงกัน โวลต์มันจะใกล้เคียงกัน แต่ แอมป์กับค่า ซี ซี เอ เนี่ยมันเหลือไม่เท่ากัน เพราะนั้นเราจะไปยึดติดแต่เรื่องโวลต์อย่างเดียวไม่ได้นะนี่คือครูทำตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปยึดติดกับโวลต์เลยนะครับ คือจะไม่ยอมเปลี่ยนน่ะจะไม่ยอมเสียตังค์เปลี่ยนแบต นะจะให้เราแก้จะให้แก้ยังไงครับ แบตเตอรี่ครูไม่ใช่บางปากีนะครับ เอาแบตมาต่อมาทำอะไรใหม่ นะเราเป็นช่างทั่วๆไปเราพิสูจน์ได้ว่าแบตติดรถมันเสื่อมสภาพก็คือซื้อแบตใหม่มาเปลี่ยนเท่านั้น นะอ่ะเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ชัดเจนนะ นะ เอช ดับเบิลยู นะ Honda Wave นะครับ ที่ถอดตัวอย่างมาจากรถโรงเรียนนะครับอ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับสตาร์ทก็ติดเหมือนเดิม ย้ำนะคือครูไม่ได้เอาอะไรไปค้างในรีเลย์อะไรทั้งสิ้นนะครับ จะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง นะเพราะนั้นเวลารถของท่านมีปัญหาแบบเนี้ยนะครับถ้าถ้าช่างเขาพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นที่แบตก็จะได้เข้าใจอย่างถูกต้องจะได้ไม่มีประเด็นหรือปัญหากันระหว่างเจ้าของรถกับช่างหรือเจ้าของรถกับครูนะครับ นะก็ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ที่มันใช้สตาร์ทมือไม่ได้นะครับ ส่วนเดี๋ยวตรงสตาร์ทเท้าเนี่ย ถ้าท่านอยากจะรู้ว่ามันถอดอย่างไรก็ครูก็เคยทำคลิปละเอียดเลยว่าถอดยังไงหรือประกอบยังไงนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็จะต้องให้นักศึกษาเนี่ย ถอดมาแก้ไขนะฮะเขาจะได้ถือโอกาสเนี่ย ได้เรียนรู้ได้ฝึกประสบการณ์จริงไป แล้วครูก็แจ้งกับทางเจ้าของรถเขาไปว่า เวลา ที่เราจะถอดทำความสะอาดล้างชิ้นส่วนเนี่ย มันจะมีอะไหล่หนึ่งชิ้นที่ต้องเสียเงินแน่ๆเลยก็คือซีลตรงนี้นะครับ ตรงที่นิ้วชี้ครูชี้อยู่ตรงนี้นะครับ ซีลตัวนี้ก็ราคาหลักสิบบาท เพราะนั้นเจ้าของรถบางคนครูย้ำนะ บางคนเขาไม่เข้าใจ เขาคิดว่าการถอดชิ้นส่วนอะไหล่มาคือไม่มีรายการอะไหล่ที่เปลี่ยน ถ้าคุณจะเอาตามมาตรฐานจริงๆเลยนะครับ คือซีลตรงเนี้ยหนึ่งตัว แล้วก็จะมีประเก็นตรงเนี้ยอีกหนึ่งแผ่นเนี่ยประเก็นที่อยู่ระหว่างฝาครอบกับแข้งเนี่ย ส่วนถ้ารุ่นใหม่มันเป็นประเก็นเหล็กประเก็นโลหะ ถ้ามันไม่เสียก็คือใช้กลับไปได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ